โอเค
ไม่มีคนจริงใจเลยค่ะอาจารย์
มีมีข้าวขายไหมครับวันนี้
อันละหมื่นนะ
เอาเอากี่อันครับเอากี่อัน
ลูกขายเท่าไหร่ครับคุณลูกคุณลูกขายเท่าไหร่คุณแม่ขายแพงเกิน
โอ้
สองแสน
ก็เห็นรวยไงรวยรวยก็แบบจ่ายหน่อยดิ
หน้าผมเหมือนคนรวยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
รวยครับรวยรวย
ไม่รวยครับรวยแต่นี่แล้วแหละเดี๋ยวแต่รถแล้วครับ
ไม่ คือท่านอาจารย์ท่านแต่ละคนคือไม่จริงใจเลยสักคนเดียว
ทำไมอ่ะเขาทำตรงไหนให้ไม่ถูกใจหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะเขาดูไม่จริงใจอ่ะอาจารย์
อะไรนะครับ
พี่เสียงเหมือนพี่เหลืองเลย
เหลืองไหนครับ
มึงมึงจะทะเลาะกับเขาทุกที่เลยเหรอฮะ
พี่เสียงเหมือนพี่เหลืองเลยอ่ะ
ใครบ้างครับเนี่ยตอนนี้ผมกำลังจะตายแล้วครับมีใครขายข้าวไหมครับ
ใช่เหรอ
ผมกำลังจะสลบแล้ว
ตายตามอายุหรือเปล่า
เรียกแล้วครับเรียกแล้วพี่จานละหมื่นนะ
หนึ่งหนึ่งหกสามครับ
เออจานละหมื่น
เอากี่จาน
จานละหมื่นนะครับ
แล้วเลย
หลงมาได้อันดับหก
แล้วเลย
อะไรนะได้ที่หกเหรอ
เออ
หนึ่งหนึ่งหกสามกิฟให้อาจารย์ค่าเดี๋ยวนี้
ป้า
ทำไมเจ้าติด
ป้านั้นพี่เมดหรือเปล่า
เออพี่เมด
เอ่ออะไรนะขอทีละเรื่องได้ไหมข้าแยกประสาทไม่ทันแล้วล่ะตอนเนี้ย
เออถ้า
จะคุยเรื่องอะไรเอ่ย
ลูกหลานเยอะ
คิดถึงหนูเหมือนกัน
ลูกเจ้าเยอะเหลือเกิน เจ้าไปไป
กะเพราไง
ไปเล่นมวยปั้มกับใครมา
เสียงเหมือนพี่เหลือง
ฮะ
พี่เมดไหม
พี่เหลืองไหนคนไหน
พี่เหลืองที่เราเจอที่มิดไนท์ไง
ใช่คนนั้นแหละ
นั่นเหรออ้าว
อ๋ออ๋อคนที่เราติด เอ อี ดี ไงติด เอ อี ดี เขาอ่ะอันหนึง
อ้าวพี่เหลือง
ไม่ใช่ละใครนะ
พี่
คุณเป็นใครกัน
ไม่ครับพี่ชายตอนนั้นติด
พี่ขนุนเลี้ยง
ติด เอ อี ดี พี่ชายไว้อันหนึงครับ
มันเรียกตัวเองยังไม่เลิกเลย
ใครวะ
ด่ากูดิ
อะไรนะข้าฟังไม่ค่อยถนัดเลย เจ้าคุยเรื่องอะไรกันแน่ตอนนี้
ใครด่ามึง
ฮะ
มันได้ยินหนูเหรอ
กูได้ยิน
หนูขอโทษป้า
คุณชื่ออะไรนะ
ถามใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครก็ได้จะตอบตรงเนี้ย ฉันอยากรู้ทุกคนนั่นแหละ
มันมีหนูซื้อขนุน
เคย
หวานไหม
หวานเจี๊ยบ
จริงหรือเปล่า
เป็นผีครับ
หวานเจี๊ยบโมเยล
เป็นผีครับ
เป็นผีเหรอ
ผีขนุนครับ
ข้าอยากลองกับผีอยู่พอดีเลยช่วงนี้ ข้าอยากลองอะไรใหม่ๆ
อยากโดนหลอก
ไม่ได้ลองนะข้าอยากลองไง
ขอโทษครับ
อยากลองกับผีสักทีหนึ่งมันจะเป็นยังไงนะ
ก็หวานเจี๊ยบไงพี่
ไม่เอาค่ะไม่เอาอยากได้ผู้ชายคนใหม่หาหน่อยท่าน เอาคนที่แบบรับลูกด้วยอ่ะ
ใช่ครับหนูหาป๊าป๊าที่จริงใจอยู่
ใช่เหรอ
ใช่ อยากให้ลูกมีป๊าป๊าดีๆอ่ะเอาดีๆนะ
มีลูกกี่คนเอ่ย
ห้า
มีห้าลูกติด ลูกติดสอง
ติดใครมา
ใช่ไม่ใช่มานี่มานี่
ติดคนอื่น
อืม
ป๊าเขาไม่รักไงไปหาป๊าใหม่ให้อยู่
ถ้าหนูเหรอ
ใช่
คือ
ถ้า P R O N E
ผม ไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อใคร
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ได้เอาให้หาให้เฉย
โอเค ข้าขอโทษ
ๆไม่ได้
ข้าสำคัญตัวไปหน่อย
สรุปพี่ใช่พี่เหลืองไหมเนี่ย
ใช่พี่เหลือง
เหลืองไหนอีกข้าไปเหลืองใครข้าไปเหลืองใส่ใครไว้
อันนี้ใครอ่ะ
เหลืองใส่หนูไง
ใช่
อันนี้ใครอ่ะ
เราเราเจอกันที่อีกประเทศหนึ่งเขาตอนนั้นคุณให้ เอ ดี มาหนึ่ง
เอาไปทำอะไรล่ะตอนนั้น
โอ้ ไม่เห็นหน้าเลย
เอามาเฉยๆมั้ง
ไม่ค่อยเห็นหน้าเลยอ่ะพี่ไม่ค่อยเห็นหน้าเลย
แล้ว ข้าแล้วลูกศิษย์ข้าได้ดูเจ้าหรือยังว่าเจ้าขาวจริงหรือเปล่า
ครับ
อามีอามี
แล้วเขาไม่ให้เช็คอ่ะ
อามีสวัสดีครับ
แล้วทำยังไง
หนุ่มซะละ
ลูกศิษย์ข้าถึงจะได้เช็คล่ะ
หนูเป็นหนุ่มป้าไทยยิงอ่ะ
ผู้หญิงอ่ะ
ไม่ใช่หนุ่ม
หืม
ไอเราเป็นหนุ่มสมัย
อะไรแล้วมึงรู้จักเขามึงไม่คุยกับเขาล่ะ
ฮะ
ข้าลืมไปหมดแล้วตอนนี้ข้าแบบ
พี่เมย์กับ
เบลอร์ไปหมดแล้วข้ารู้จักคนเยอะเกินช่วงเนี้ย
ทับได้เลย
เอ้ยอันนี้ขอโทษ
เอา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 ต่อยข้าทำไมหรือ
ไม่ตั้งใจ
แล้วสรุปว่า เจ้าขาวจริงเหรอ
ไม่เอาให้คนอื่นเช็คได้ไหมหาให้หน่อย
ทำไมล่ะ
ท่านอาจารย์
เมย์ตายไหมแล้วก็เรียกหมอไหมหมอให้
หางานดีๆให้หน่อย
ถ้าพูดถึงในกาลาในข้าดีสุดแล้วล่ะ
ไม่เอา
ถึงในนี้ข้าอาจจะไม่ดีแต่ข้าดีทุกอย่างเลยจริงๆแล้ว
เอา เอาดีรองลงมาจากท่านได้ไหม
ไม่มีแล้วล่ะข้าดีที่สุดละ
ฮะขอดีน้อยกว่านี้
ก็เอาน้อยกว่านี้ไงไม่เอาดีไป
มันไม่มีน้อยกว่านี้แล้วแหละข้าเนี่ยดีที่สุดละ
งั้นขอเฮี้ยเฮี้ยสักคนหนึ่งได้ไหม
ข้าเฮี้ยที่สุดละ
เอ้า
โอเค
ท่านี้โอเค
คือมึงจะเป็นให้ได้
ฮะ
สัตว์
ฮะ
ฮะ
พี่หายเหลืองยัง
เออหายเหลือง
อันนี้ใคร
พี่ไม่เคยเหลืองนะ
ขาวเดิมเลย
ไหน
พี่เคยเหลืองใส่
ไม่เคยนะพี่ไม่เคยเหลืองใส่นะ
อ้าวเมื่อกี้เดย์อยู่นี่
พี่แบบ
เดไม่อยู่
ขาขาดใส่หนู
ไปไหนอะ
ไม่มีนะมีแต่เราเองที่เป็นคนขาขาดหรือเปล่า
อ้าวแล้วทำไมหนูไม่ฟาร์ม
ไม่ไม่ ไม่
เขามีคนช่วยหนูไม่มี
น่าสงสารเนาะ
นี่ลูกเจ้าเหรอ
ไม่ใช่ครับ
น้องเฉยๆไม่เอามันเป็นลูกหรอกอุบาท
โอ้โห
ไอ้มึงก็อุบาท
ฮะ
ฮะอันนี้ด่ากูนะ
หนูไม่พ่อแล้ว
กะเพราล่ะเลิฟ
หัวแดง
โอ้ข้าปวดหัวไปหมดแล้วล่ะตอนนี้เดี๋ยวข้าขอไปตั้งสติที่เลเวลสักครู่เดี๋ยวข้ากลับมา <laughs> กูปวดหัวจัดเลยเฮียตอนเนี้ย